ขอต้อนรับสาวสวยทั้ง3ท่าน สู่การคัดเลือกว่าที่เจ้าสาวพันล้านนะคะ เพื่อให้เป็นความเท่าเทียมกับสาวงามทุกท่านเนี่ย เราจะยังไม่เผยโฉมหน้า จนกว่าสาวๆเนี่ยจะผ่านด่าน และสำหรับด่านแรกของเราจะเป็นการวัดสะโพก สาวคนไหนที่มีสะโพกต่ำกว่า 35 นิ้ว คนนั้นเนี่ยจะโดนคัดออกนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หมายเลข1ขออนุญาตนะคะ36ค่ะ หมายเลข2 37ค่ะ <laughs> หมายเลข3นะคะ หมายเลข3 35 นิ้วค่ะ เกือบไปแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ พวกคุณทั้ง3คนเนี่ยผ่านด่านแรกแล้ว สำหรับสาวที่ผ่านด่านแรกเนี่ยจะได้มีสิทธิ์เจอหน้าว่าที่เจ้าบ่าว ในเมื่อพวกคุณทั้ง3คนผ่านด่านแรกแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับว่าที่เจ้าบ่าวพร้อมกันเลยนะคะ ขอเชิญว่าที่เจ้าบ่าวค่ะ
สวัสดีครับ ว่าที่เจ้าสาวของผมทั้งสามคน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ หวังว่าเราคงจะได้เข้าพิธีวิวาห์กันในเร็วๆนี้นะครับ
โห อะไรเนี่ย นี่น่ะเหรอเศรษฐีที่พวกเราแข่งขันเพื่อที่จะไปเป็นเจ้าสาวอะ่ะ ฉันนึกว่าจะหล่อกว่านี้ซะอีก
หมายเลข1คะ คุณเนี่ยทำการถอดหน้ากากออกก่อนจบการแข่งขัน ถือว่าผิดกติกานะคะ
ผิดก็ผิดสิ ถ้าเกิดเจ้าบ่าวหน้าตาแบบเนี้ย ฉันขอไม่แข่งขันต่อดีกว่า ถึงจะรวยก็เถอะ แต่ฉันสงสารลูกที่จะเกิดมาที่มีพ่อหน้าตาแบบเนี้ย
คุณคะ ได้โปรดให้เกียรติท่านประธานด้วยนะคะ
ฉันไม่ให้ ใครจะทำไม
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัดสิทธิ์คุณออกจากการแข่งขัน เชิญค่ะ
ไม่ต้องไล่จ้ะ ฉันไปเองได้ เงินเนี่ย ฉันขอนะ ถือว่าเป็นค่าเสียเวลา
แล้วคุณสองคนล่ะครับ จะยังไง จะกลับบ้านหรือจะเล่นเกมต่อ
ฉันเล่นต่อค่ะ เป็นเจ้าสาวของเศรษฐีพันล้านเนี่ย เรื่องอื่นเอาไว้ที่หลังได้อยู่แล้ว
ฉันก็เล่นต่อค่ะ ยังไงฉันก็ไม่ใช่คนที่จะตัดสินใครจากภายนอกอยู่แล้วอ่ะ ขอแค่เป็นคนดีก็พอค่ะ
แต่พวกคุณคงรู้นะครับ ว่าการจะมาเป็นเจ้าสาวเศรษฐีพันล้านเนี่ย คุณจะสวยอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องฉลาด ซื่อสัตย์ และก็มีเกียรติด้วย
ทราบสิคะ จะเป็นเจ้าสาวของเศรษฐีทั้งที ก็ต้องทำตัวให้คู่ควรอยู่แล้ว
ดีครับ งั้นเรามาเริ่มด่านที่2กันเลย ผมจะขอมั่นคุณทั้งสองคนไว้ก่อน ด้วยแหวนเพชรคนละ1วง และเงินสดคนละ1 ล้านบาท คุณจะทำอะไรกับเงินสด1 ล้านบาทนี้ก็ได้ แต่อีก1 เดือน กลับมาผม
อะไรนะคะ1 เดือนเลยเหรอคะ ฉันคิดว่าคุณเนี่ยจะคัดเลือกเจ้าสาวให้จบภายในวันนี้ซะอีก
<laughs> ไม่ได้หรอกครับ จะเป็นเจ้าสาวพันล้านทั้งทีอ่ะ มันต้องดูกันนานๆหน่อย
เอาละค่ะ เอาเป็นว่าอีก1 เดือนเนี่ย เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เชิญพวกคุณสองคนเนี่ยกลับบ้านได้ค่ะ
สวัสดีครับสาวๆ ผ่านพ้นเวลาไป1 เดือนแล้วนะครับ วันนี้คงถึงวันตัดสินนาทีนะ
เอาละค่ะ ตอนนี้พวกคุณทั้งสองคนมีคะแนนเป็น0เท่ากันนะคะ เราจะมีการทดสอบอีก2ด่าน แล้วก็ให้คะแนน ใครที่ได้คะแนนสูงสุด คนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ
ด่านแรก จะเป็นการให้คะแนนจากการใช้เงิน1 ล้านบาทที่ผมให้พวกคุณไป พวกคุณเอาไปใช้อะไรบ้างไหนบอกหน่อยสิ เริ่มจากหมายเลข2เลยครับ
ฉันเอาไปซื้อความสุขให้ตัวเองค่ะ ฉันคิดว่าความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ
หมายเลข3แล้วครับ
ฉันเอาเงินไปซื้ออาหารให้คนยากไร้อะค่ะ แล้วก็เอาเงินไปจ่ายค่ารักษาแม่ด้วย
หมายเลข3ได้คะแนนไปนะคะ
ได้ไงคะ แล้วฉันไม่ได้คะแนนเหรอคะ
ด่านเนี้ย ให้คะแนนจากการใช้เงินครับ หมายเลข3อ่ะ เอาเงินไปใช้ประโยชน์ให้กับคนอื่น แต่กับคุณน่ะ เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่าย ไม่ได้เกิดประโยชน์กับคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นด่านนี้คุณไม่ได้คะแนนครับ
เอาละค่ะ ด่านสุดท้ายเนี่ยเป็นด่านตัดสินแล้วนะคะ เราจะมีคะแนนให้2คะแนน ถ้าใครเป็นผู้ชนะได้คะแนนไป ก็จะได้เป็นเจ้าสาวของเศรษฐีพันล้านค่ะ
แล้วด่านนี้เป็นด่านอะไรอะคะ
ความซื่อสัตย์ครับ
พวกคุณจะทดสอบอะไรเราอีกอะคะทีเนี้ย
ไม่ต้องห่วงครับ ผมได้ทำการทดสอบคุณทั้งสองคนแล้ว
ฮะ
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ ทดสอบเมื่อไหร่ ตอนไหน ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยล่ะคะ
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เฮ้ย คุณจะทำอะไรคะ
อยู่เฉยๆเถอะครับ
เอาละค่ะ เอาเป็นว่าเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เชิญพวกคุณสองคนถอดหน้ากากได้ค่ะ
แล้วสรุปใครชนะคะ
ใจเย็นๆสิครับ ก่อนจะประกาศผลผู้ชนะเนี่ย ผมมีเรื่องอะไรที่จะแจ้งคุณทั้งสองคนทราบ
ความจริงแล้ว ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ว่าที่เจ้าบ่าวของคุณคนใดคนหนึ่งหรอกค่ะ
อ้าว แล้วเจ้าบ่าวตัวจริงคือใครล่ะคะ
คนนี้ครับ
นี่พวกคุณกำลังจะบอกว่า คนที่ใส่หน้ากากลิงคนนี้ เป็นเศรษฐีตัวจริงอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วทำไมคุณถึงต้องแกล้งเป็นเศรษฐีแทนเขาแต่แรกด้วยล่ะคะ
ก็เพื่อคัดเลือกผู้หญิงที่ตัดสินคนอื่นจากภายนอกออกไป จนเหลือคุณสองคนนี่แหละครับ
เอาละค่ะ ได้เวลาท่านประธานว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยเลือกผู้ชนะแล้วนะคะ ว่าใครเนี่ยจะไปเป็นเจ้าสาว เชิญท่านประธานค่ะ
ยินดีด้วยครับ หมายเลข3คุณคือผู้ชนะครับ
ได้ไงคะเยนี่ชนะได้ไง พวกคุณอะเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสิน ฉันไม่เห็นพวกคุณอะจะทดสอบอะไรเลยด้วยซ้ำ
นั่นสิคะ ทำไมฉันถึงชนะเหรอคะ
ดูก็รู้ว่าหลอกให้พวกเราถอดหน้ากากแล้วเลือกคนจากหน้าตาแบบเนี้ยฉันไม่ยอมนะคะ
ผมไม่ได้คัดเลือกคนจากหน้าตาครับ แต่ผมคัดเลือกคนจากแหวนต่างหาก
หมายความว่ายังไงคะ จากแหวน
คุณแน่ใจนะครับ ว่าผมไม่ได้ทดสอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ
สนใจดื่มเป็นเพื่อนฉันไหมคะ
ได้ครับ แต่ว่าผมดื่มเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมต้องรีบกลับบ้านน่ะ
ฉันให้คุณ100,000ค่ะ เพื่อให้คุณไม่กลับได้ไหมคะ
คุณสวมแหวนนิ้วนางข้างซ้ายอะแบบนี้ก็แสดงว่าคุณไม่โสดใช่ไหมครับ
โสดแล้วค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ยินดีครับ
ที่แท้เนี่ย ก็เอาเงินมาซื้ออาหารแพงๆนี่เอง ไอ้เราก็นึกว่าจะแตกต่างจากคนอื่น โถ่เว้ย
ขอโทษนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ
คุณครับ ถือไหวไหมครับให้ผมช่วยไหม
อ๋อ นี่เลยค่ะ งั้นรบกวนด้วยนะคะ
มาครับ
ขอบคุณค่ะ มาค่ะ โอ้ เรียบร้อย
คุณครับ นี่ คุณซื้อข้าวมาแจกคนเหรอครับ
ก็ใช่นะสิคะ ชุมชนแถวเนี้ยคนยากไร้อยู่เยอะอะค่ะ แล้วพวกเขาก็ไม่ค่อยได้กินอาหารดีๆอะฉันเลยอยากให้พวกเขาเนี่ยได้กินอาหารดีๆที่ร้านอาหารหรูๆสักครั้งในชีวิตอะค่ะ
คุณทำแบบนั้นทำไมครับ
ก็ฉันอยากแบ่งปันคนอื่นเท่าที่ฉันทำได้อะค่ะ พอดีฉันได้เงินมาจำนวนนึงค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าเอาไว้ช่วยเหลือคนอื่นน่ะเผื่อผลบุญมันจะทำให้แม่ฉันหายไวขึ้นนะคะ
แม่คุณป่วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่ถ้าฉันบริจาคอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ฉันกะว่าฉันจะเอาเงินน่ะไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม่ด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่อาสามาส่งฉันที่โรงพยาบาลน่ะ ที่จริงคุณไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจครับ ผมก็แค่ อยากจะรู้จักกับคุณให้มากขึ้นก็แค่นั้นเองครับ
ทำไมอะคะ
คือ ผมสนใจในตัวคุณครับ ถ้าคุณยังโสดอยู่เนี่ย ผมอยากรู้จักกับคุณมากขึ้นนะครับ
คือ ฉันขอโทษนะคะ พอดี ฉันมีคู่หมั้นอยู่แล้วอะค่ะ
เออ
ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้อะ
เหรอครับ งั้นไม่เป็นไรเลยครับ เออ ผมเข้าใจครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะที่เข้าใจ งั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วอะฉันขอตัวขึ้นไปดูแม่ก่อนนะคะ
ครับ คุณมีคู่หมั้นอยู่แล้วอะ แถมคุณเนี่ยยังสวมแหวนหมั้นอยู่ในมืออีกอะ แต่คุณเนี่ยก็เลือกที่จะทรยศคู่หมั้นของตัวเอง แค่นี้คุณก็ไม่ผ่านละความซื่อสัตย์ของคุณอะ ส่วนผู้หญิงคนนี้ เขาเลือกที่จะซื่อสัตย์ ซึ่งความซื่อสัตย์เนี่ย คือพื้นฐานของการมีชีวิตคู่ ซึ่งคุณเองไม่มีครับ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณไม่สมควรที่จะเป็นเจ้าสาวของใครทั้งนั้นน่ะ
โถเว้ย นี่เป็นการคัดเลือกบ้าคัดเลือกบออะไรกันเนี่ยทำไมต้องทำให้มันซับซ้อนยุ่งยากด้วยเนี่ย ใครมันจะไปรู้ทันวะ
คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทันการทดสอบหรอกนะครับ ขอแค่คุณเนี่ย มีสมอง มีความซื่อสัตย์ ฉลาดแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ขออนุญาตนะคะ
เฮ้ย
ฉันว่าแหวนวงเนี้ยไม่เหมาะกับคุณหรอกค่ะ ฉันขอคืนนะคะ
แค่แหวนวงเดียวอะต้องเอาคืนเลยเหรอ
แหวนวงเดียวอ่ะผมไม่เสียดายหรอกนะครับ ในเมื่อคุณไม่ภูมิใจที่จะมีมันอ่ะ ผมก็ขอคืนแล้วกันนะครับ เสียใจด้วยครับ
เสียใจด้วยนะคะ
เสียใจด้วยนะครับ
อีนางบ้า
คุณเองเหรอคะที่เป็นเจ้าบ่าวตัวจริงอะ
ใช่ครับ ผมต้อง ขอบคุณคุณมากเลยนะครับที่วันนั้นคุณปฏิเสธผมอะ เพราะมันทำให้ผมรู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าคุณเนี่ย คือว่าที่เจ้าสาวผมครับ แต่งงานกับผมเถอะนะครับ
ค่ะ